สวัสดีนะครับ สวัสดีในเช้า วันที่หิมะโปรยปรายนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้แอร์รถนะครับ ในสถานการณ์จริงที่อยู่ในประเทศที่หนาว เช้าวันนี้หิมะตกพอดีก็ทุกท่านอาจจะได้เห็นว่าสภาพรถ ตอนที่ตื่นเช้ามาแล้วหิมะมันตกเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่เห็นก็จะเห็นว่ารถที่ผมใช้เนี่ยเป็น Nissan Elgrand นะครับ ตอนที่เราจอดเนี่ย ผมก็จะต้องเอาใบปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นมาไว้แบบนี้ สาเหตุก็คือเนื่องจากว่า ถ้าทุกท่านมาจอดในเมืองหนาวนะครับ แล้วไม่เอาใบปัดน้ำฝนขึ้นมาเนี่ย ตัวใบปัดน้ำฝนเนี่ยแข็งเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วมันก็จะดึงไม่ขึ้นนะ หลายๆคันเขาก็จะเอาใบปัดน้ำฝนขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้พร้อมใช้งานได้ ถ้ามีโอกาสมาประเทศเมืองหนาวนะเราสงสัยว่าเฮ้ยแล้วหิมะมันเกาะขนาดนี้แล้วเขาจะทำยังไงอะ ก็สิ่งแรกถ้ารถของท่านที่เช่ามา มีอุปกรณ์จะเหมือนที่ปัดน้ำกระจกในบ้านเราอะครับ ก็สามารถใช้อันนั้นได้ ถ้าไม่มีสิ่งที่ผมใช้ก็คือมือเนี่ยแหละครับ ใส่ถุงมือแล้วก็เช็ดเช็ดเอา คือเนื่องจากว่าหิมะมันไม่ได้เกาะเป็นน้ำแข็งนะครับ หิมะมันจะเป็นปุยๆมันนุ่มๆนะครับ ฉะนั้นก็เอามือออกได้เลย อันนี้ผมไม่ได้ใส่ถุงมือมานะ อันนี้ผมเอามือเปล่าจริงๆใส่ถุงมือนะครับ เพราะมันจะหนาว จะเห็นว่าหิมะมันเป็นปุยๆลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถปัดออกได้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่า แล้วตอนที่คุณใช้งานแอร์รถนะครับ มันจะต้องใช้โหมดไหน มันจะต้องเซตยังไงกับสภาวะอากาศที่มันหนาวขนาดนี้นะ สิ่งหนึ่งนะครับที่ก่อนทุกท่านจะใช้งานรถในสภาพเมืองหนาวนะ ให้เช็คดูอย่างคันนี้นะครับ จะเห็นว่าหิมะเนี่ยมันเกาะไฟเลี้ยวหน้า ไฟหน้านะครับ ไฟท้ายกล้องมองหลัง ให้เราเคลียร์หิมะออกนะครับ เพราะว่าถ้าหิมะมันเกาะไฟเลี้ยวแบบนี้เนี่ย รถคันอื่นไม่สามารถเห็นไฟเลี้ยวเราได้นะครับ ก็จะเป็นอันตรายนะ อันนี้ผมให้ดูด้านหน้าเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปให้ดูด้านหลังนะครับ ฝั่งด้านหลัง นี่จะเห็นว่าก็เหมือนกันนะครับ ใบปัดน้ำฝนด้านหลังของผมไม่ได้ยกขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเจ้าหิมะมาเกาะเต็มไปหมด แล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นน้ำแข็งบริเวณตรงนี้แล้ว แล้วถ้าผมดึงขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าก้านปัดน้ำฝนมันก็จะเป็นน้ำแข็งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมาแงะออก เนี่ย อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ผมเข้ามาอยู่กับเจ้า Nissan Elgrand คันนี้แล้วนะครับ จะเห็นว่าพอเวลาเราเข้ามาเนี่ย ตัวอย่างที่ผมโชว์ให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือไม่ได้เคลียร์หิมะออกจากหน้าปัดรถนะครับ สิ่งที่ผมจะทำบางทีเนี่ย ถ้าไม่ได้รีบ ถ้ามีเวลานะครับ ผมก็จะสตาร์ทรถแล้วก็จะเปิดโหมดไล่ฝ้า แล้วเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็ค่อยๆละลายนะครับพอมันละลายได้ที่แล้วเนี่ยเราเอาไปปัดน้ำฝนปัดได้อย่างง่ายนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้โหมดไล่ฝ้าเนี่ยเนื่องจากว่าคือนอกจากมันเป็นหิมะปุยๆที่ผมแนะนำเมื่อกี้แล้วนะครับ บางส่วนเนี่ยตรงที่มันเป็นหยดน้ำอะครับ มันก็จะเกาะกันแข็งเป็นน้ำแข็งไปแล้ว ถ้าเราใช้ที่ปัดน้ำฝนปัดเลยมันก็จะขูดแบบคลืดออกไปนะครับ สตาร์ทรถแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน โหมดที่ผมจะใช้งานสำหรับประเทศเมืองหนาว อุณหภูมิขณะนี้ที่นอกรถนะครับก็คือ-4 องศา เมื่อเราสตาร์ทรถมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่มันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยก็คือว่ารอบเครื่องที่มันยังเร่งอยู่ ใช้เวลานานกว่าที่บ้านเราพอสมควร อย่างถัดมาก็คือตรงบริเวณอุณหภูมินะครับ ใช้เวลานานมากกว่าเครื่องยนต์จะร้อน ในระหว่างที่เครื่องมันยังไม่ร้อนนะครับสำหรับรถบางคันที่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า PTC heater ก็คือเป็นฮีเตอร์ไฟฟ้าสำหรับช่วยนะครับ รถก็จะยังหนาวอยู่ แอร์ที่ออกมานะครับ ยังคงหนาวอยู่ อันนี้จะเห็นว่า ผมเซตอุณหภูมิไว้ที่ 18.5 ซึ่งรถแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะต้อง ไปลองใช้งานดู แล้วก็ลองไปจับ character ของรถของแอร์รถนั้นๆ ว่าเขา set logic การทำงานของรถมาเป็นยังไง ทีนี้ผมอยากให้ดูก็คือว่าเวลาเราสตาร์ทมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันทำงานนะก็คือว่าจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ ก็คือ ปกติเนี่ยเขาจะใช้ลมภายนอกกัน ไม่ได้ใช้ลมหมุนเวียนภายในนะครับ
สาเหตุก็เพราะว่ารถนะครับมีการใช้ heating mode และ heating mode เนี่ยจะต้องดึงอากาศจากภายนอกนะครับ เพื่อทำให้ความชื้นภายนอกกับภายในรถเนี่ยมีค่าเท่ากัน มันจะได้ไม่เกิดฝ้านะครับ
ก็มีโหมด Dual นะครับ รถคันนี้มี rear ด้วย ถ้ากดปุ่ม rear ลงไปก็จะเข้าโหมด rear แล้วเราก็จะสามารถเซตอุณหภูมิ เซตความแรงแล้วก็โหมด ได้ที่ rear นะครับ ตอนนี้ rear ผมเซตอยู่ที่ 20 ถ้ากดอีกทีก็จะเข้าสู่โหมด front นะ แล้วก็มี AC on แบบนี้ มีปุ่ม auto แต่ผมไม่ได้ใช้ ใช้ก็ได้นะครับ ปุ่ม auto ก็คือเซตตามอุณหภูมิเหมือนที่หลายๆคลิปที่ผมแนะนำมาใช่ไหมครับ on off แล้วก็มีโหมดต่างๆ ทีนี้ในสถานการณ์ที่เป็นลักษณะเนี้ยครับ ข้างนอกมีหิมะโปรยปลายนะครับ ข้างในก็ อุณหภูมิยังหนาวอยู่เลย ผมใช้แอร์คันนี้ยังไงนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือเปิดเป็นฮีเตอร์เนี่ยครับ อาจจะเร่งขึ้นมาหน่อย ในขณะที่เราเซตอุณหภูมิไว้ 19 หรือ 20 หรือ 25 ก็ตามนะครับ รถมันจะเข้าสู่โหมดฮีเตอร์เนื่องจากว่าอุณหภูมิภายนอกรถอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ-4 องศา สิ่งที่ผมทำมาก็คือเร่งความแรง เพราะเราอยากได้ ความอบอุ่นใช่ไหมครับ ในรถรุ่นระดับสูงรุ่น high-end แล้วกัน รถที่มันรถรุ่นแพงๆนะครับ มันก็จะมีฮีเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยสำหรับคันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีไหม คือลมออกมาตอนช่วงแรกๆนะมันก็ยังเย็นอยู่ต้องใช้เวลาสักพักครับกว่ามันจะเป็นลมร้อน อุณหภูมิที่ผมเซตใช้งานอยู่บ่อยๆก็คืออยู่แค่ 18.5 นะครับเท่านี้ก็คือออกเป็นลมร้อนแล้วถ้าเป็นอุณหภูมิ low สุดนะครับหรือ 18 คันนี้เนี่ยมันไม่ได้เขียน low ถ้ารถโตโยต้าบางคันเนี่ยมันจะเขียนคำว่า low ใช่ไหมครับ low เนี่ยมันจะเหมือนบังคับให้รถคันนั้นๆเนี่ยเปิดเป็น max cool นะครับลมที่ออกมาเนี่ย มันจะเป็นลมเย็นเลยนะ มันจะไม่ใช่ลมร้อนแบบ 18 องศานะครับอันนี้คือ logic ของรถทุกท่านต้องเข้าใจ ในลักษณะนี้ก่อนนะครับตอนใช้งานคือไปลองใช้รถตัวเองได้แต่ถ้าเซตขึ้นมาเป็น 18.5 ปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเข้าสู่โหมดที่ตัว Air Mix Door จะทำงานแล้วก็จะผสมลมแล้วฉะนั้นลมตอนนี้ของผมเนี่ยก็จะไม่เย็นแล้วนะครับที่ผมใช้งานณตอนนี้นะครับก็จะเซตไว้ที่ 18.5 แล้วพอเราเริ่มรู้สึกร้อนผมก็จะเซตลงไปที่ 18 อาจจะสงสัยนะครับเอ้ยทำไมผมต้องทำอย่างนั้นทำไมไม่ทิ้งไว้ 18.5 หรือเซตค่าใดค่าหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าพอเซตให้มันมีฮีเตอร์ลมร้อนออกมาเนี่ยมันก็ร้อนเกินไปแล้วมันก็ไม่หยุดนะครับมันคงร้อนเพิ่มขึ้นไปอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆใช้เวลาแบบกว่าจะ stable เนี่ยรถมันก็จะร้อนมากๆแล้วผมก็จะรู้สึกว่าอึดอัดเนื่องจากคนในรถเนี่ยก็จะแต่งตัวจัดเต็มถูกไหมครับยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตเข้ามาในรถอยู่เลยไม่ได้ถอดด้วยซ้ำนะตอนแรกๆนะครับเนื่องจากมันหนาวเนาะข้างนอกเวลาเรานั่งรถมันก็จะรู้สึกร้อนฉะนั้นบางทีผมก็จะสลับกันใช้ 18 บ้างนะครับให้ลมเย็นเข้ามาแล้วก็ใช้ 18.5 บ้างเพื่อให้มันมีลมฮีเตอร์ออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำก่อนนะครับมันขึ้นอยู่กับรถนั้นๆที่ท่านจะได้ขับนะว่ามันเป็นแบบลักษณะไหนแต่คันนี้เนี่ยผมลองใช้แล้วมัน แบบเนี้ยมันโอเคคือถ้าเปิดทิ้ง 18.5 ไว้นานๆเนี่ยร้อนเกินไปผมก็ขับไม่ได้เหมือนมันอึดอัด นะครับ ทีนี้ถามว่าเวลาเกิดฝ้า คำถามสำคัญหลายคนสงสัย แล้วถ้ามันเกิดฝ้าทำยังไง นะครับเพราะว่าประเทศเมืองหนาวมันก็จะเกิดฝ้าได้ง่ายถูกใช่ไหมครับ ทั้งกระจกมองด้านข้างนะแล้วก็ กระจกด้านหน้าก็จะมีฝ้าค่อนข้างเยอะเราก็จะใช้โหมดที่เป็นไล่ฝ้าเลยนะครับจะมีไล่ฝ้าข้างหน้าไล่ฝ้าข้างหลังไล่ฝ้าข้างหลังเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าเหมือนเมืองไทยนี่แหละครับส่วนไล่ฝ้าด้านหน้าก็จะเป็นโหมดลม พอเวลาเรากดไล่ฝ้าปุ๊บไม่ได้สำคัญนะครับว่าอุณหภูมิจะเป็นเท่าไหร่ผมลองแล้วจะอุณหภูมิเย็น max cool แบบนี้มันก็ไล่ฝ้าได้เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพมันน้อยลงเท่านั้นเองฉะนั้นต้องทำให้มันเป็นลมที่มันร้อนมีฮีเตอร์ขึ้นมาคุณจะเปิดเป็น max hot ไปเลยก็ได้หรือจะประมาณจะ 18.5 ให้มันพอมีลมร้อนก็พอได้นะครับแล้วก็เร่งลมขึ้นมา ลมไล่ฝ้านะครับก็จะมีออกทั้งหมด4ทิศทางก็จะมีตรงนี้นะครับสำหรับเป่ากระจกด้านข้างของคนขับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนู้นเป่ากระจกด้านข้างของคนนั่งนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับบานหน้าของคนนั่งแล้วก็บานหน้าของคนขับรูก็ออกบริเวณข้างหน้านี้ มันก็จะเป็นลมร้อนๆอุ่นๆออกมานะครับ ก็เปิดไว้แบบนี้ขับ บางทีผมเองเนี่ยก็ใช้โหมดเป่าไล่ฝ้านะครับ ใช้ไปตลอดเวลาเลยในช่วงที่ขับรถนะ มันก็เป็นลมอุ่นแบบกระจายไปที่กระจกหน้า แล้วก็กระจายในห้องโดยสารอยู่แล้วด้วย ก็สะดวกดีนะครับ ป้องกันการเกิดฝ้า กลับมากันที่ตัวแอร์นิดหนึ่งนะครับสำหรับโหมดที่ใช้งานนอกจากโหมดที่เป็นไล่ฝ้าแล้วที่ใช้ประจำนะครับ มีอยู่ 4 โหมดที่กดปุ่มนะตรงนี้ Face Mode เป่าด้านหน้านะครับ Foot Mode เป่าเท้า Face Foot เป่าเท้าแล้วก็หน้า แล้วก็ Foot แล้วก็ Defrost ก็คือเป่าเท้าแล้วก็เป่าไล่ฝ้าด้วย ในเมืองหนาวเนี่ยถ้าเรากดปุ่ม auto แล้วเราเซตอุณหภูมิสัก24 25เงี้ยครับ มันก็จะเข้าสู่ฮีเตอร์ใช่ไหมครับ โดย logic ของรถมันจะไม่ได้ทำงานเป็น face mode นะครับ มันจะบังคับทำงานเป็น foot mode เท่านั้นเนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการให้ลมร้อนเป่าโดนหน้าคน เพราะคนจะรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนที่ใช้งานด้วยว่าชอบแบบไหน ผมเองไม่ได้ใช้ auto เนื่องจากว่าผมอยากให้ลมร้อนมันเป่าออกที่ grille ด้านหน้ารถเลย ผมก็จะไม่ได้ใช้ auto แล้วผมก็จะกดใช้เป็น face mode เอง ถ้าทุกท่านสะดวกแบบนี้ก็ใช้งานแบบนี้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อุณหภูมิแยกได้ซ้ายขวานะ บริเวณหน้ารถนะครับเราจะเห็นว่า เริ่มไม่เป็นเกล็ดหิมะแล้วถูกไหมครับ ก็จะเริ่มเป็นหยดน้ำและเป็นน้ำลงมาเรื่อยๆ ก็จะค่อยๆละลายไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ คือถ้าผมรอแบบให้มันละลายอย่างเดียวเลยนะคงอีกนานนะ เดี๋ยวผมเป่าปัดที่ปัดฝนด้วยลักษณะนี้นะครับ ใสสะอาดเหมือนเดิม บริเวณหน้ากระจกนะครับ ตรงบริเวณข้างล่าง บริเวณนี้ ใกล้ๆกับที่ปัดน้ำฝนเนี่ย มันจะเกิดน้ำแข็งง่ายมาก ฉะนั้นถ้าเราขับไปนานๆฝ่าหิมะไปเรื่อยๆเนี่ย บริเวณข้างล่างเนี่ยมันจะแข็ง แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้ใบปัดน้ำฝนเลยอ่ะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วใบปัดน้ำฝนมันจะติด แล้วเราจะรู้สึกมันจะกึกๆแล้วมันจะขูดกับหน้ากระจกรถนะ ฉะนั้นถ้ามันเริ่มมีหิมะตกหรือว่าเริ่มน้ำแข็งเริ่มจับเนี่ย ให้เราก็คือใช้โหมดไล่ฝ้าไปก่อนสักระยะหนึ่งเพื่อให้น้ำแข็งมันละลาย แล้วเราก็ค่อยใช้ที่ปัดน้ำฝนลักษณะอย่างนี้ปัดขึ้นมานะครับ มันก็จะได้ช่วยให้ไม่ขูดกระจกด้วย หวังว่าทุกท่านถ้าจะมาเช่ารถใช้ที่ประเทศที่มีหิมะนะครับ ก็คงจะใช้งานกันได้ไม่ติดขัดนะครับ ก็ลองดูอันนี้ผมทำมาให้เป็นตัวอย่างในการใช้งานของผมแล้วกันนะครับ หลายๆคลิปที่ทำมาในรถก็สอนวิธีใช้โหมดแอร์ต่างๆ ของรถรุ่นต่างๆ มาเยอะแล้วก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับผม ก็ยังไงฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ